เจ็บมาก But sorry very เจ็บเจ็บมาก
เรียกได้ว่าณเวลานี้นะคะยังคงเป็นประเด็นเดือดค่ะที่หลายคนนะคะมีการวิจารณ์กันต่อเนื่องสำหรับแน็กชาลีและก็จีกามินค่ะที่เกิดปมขัดแย้งกันนะคะจนฝ่ายหญิงค่ะมีการหอบหิ้วกระเป๋าเดินกลับเกาหลีขณะที่แน็กชาลีนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะเล่าแต่ละปมแต่ละเรื่องนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ชัดกระจ่างพอขณะที่ความเดือดนะคะก็ต้องบอกว่าทวีคูณขึ้นค่ะเมื่อทางด้านคนดังนะคะแล้วก็ผู้ที่เคยจ้างงานค่ะได้ออกมาพูดถึงปมเดือดแล้วก็ไลฟ์สดกันไม่พักจึงทำให้เรื่องแน็กแล้วก็กามินนะคะถูกขยี้ต่อเนื่องแบบไม่พักค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านคนใกล้ตัวค่ะอย่างคุณโจมนทานีนะคะหรือว่าพิธีกรคนดังค่ะและเธอนั้นค่ะก็เป็นผู้ที่ได้ร่วมเข้าประชุมกับแน็กที่คูบอลนะคะพร้อมกับคนใกล้ชิดอีกหลายคนเธอนั้นค่ะได้มีการออกมาเปิดเผยความจริงของแน็กแล้วก็กามินนะคะโดยการขยี้เป็นข้อๆค่ะจนกระจ่างอีกทั้งยังมีการออกมาซัดเดือดถึงบอสณวัฒน์นะคะที่มีการโพสต์แล้วก็ไลฟ์ค่ะให้คนรุมด่ากามินก่อนจี้ถามว่าความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวเดือดค่ะสืบเนื่องจากกระแสดราม่าที่ร้อนแรงนะคะของพระเอกหนุ่มแน็กชาลีและก็ ติ๊กต็อกเกอร์เกาหลีใต้อย่างจีกามินค่ะกับเรื่องราวปมมหากาพย์รักข้ามชาตินะคะที่จบไม่สวยค่ะขณะที่เหล่าแฟนคลับนะคะที่รักทั้งคู่ค่ะก็เริ่มมีการแตกคอแบ่งออกเป็นสองฝ่ายตีกันเองเพราะว่าอยากรู้ความจริงว่าคนที่พวกเขารักและก็ support นั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการง้องอนกันหรือในเรื่องของปมความขัดแย้งเรื่องภาษีที่กามินนั้นเนี่ยไม่เข้าใจจนเกิดกระแสลบโจมตีทั้งคู่อย่างมากมายนะคะเรียกได้ว่าอ่วมหนักจนแน็กค่ะต้องออกมาไลฟ์ชี้แจงด้วยตัวเองว่า ได้แยกย้ายกันแล้ว แต่ถึงอย่างไรนะคะก็ตามค่ะเรื่องนี้นะคะก็ดูว่าไม่มีท่าทีนะคะว่าจะยุติการพูดถึงค่ะเมื่อเหล่าคนดังในแวดวงการนะคะได้ออกมาพูดถึงประเด็นของแน็กชาลีแล้วก็กามินค่ะและส่วนใหญ่นะคะก็ดูว่าท่าทางเนี่ยจะเห็นใจฝ่ายพระเอกหนุ่มอย่างแน็กชาลีกันซะมากกว่าโดยเรื่องนี้นะคะก็ได้มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิบอสณวัฒน์แพรรี่ไพวันลีน่าจังมดดำคชาภาแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยค่ะที่เพิ่งจะออกมาเตือนสติแน็กชาลีหลังเห็นไลฟ์มาราธอนว่าควรนอนพักบ้างเดี๋ยวมันจะตายเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักรขณะที่เพจดังต่างๆนะคะก็ได้ออกมาขยี้กันยับค่ะชนิดที่ว่าดูแล้วเรื่องราวเนี่ยจะไม่ซาลงไปเลยและก็ดูว่าจะลุกโหมขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะมีใครเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะเรียกได้ว่าเหมือนราดน้ำมันลงกองไฟก็ไม่ผิดและล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของคนใกล้ตัวค่ะนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยความจริงนะคะท่ามกลางดราม่าที่ร้อนระอุขณะนี้โดยมีการกล่าวถึงความจริงของแน็กกามินเป็นข้อๆนะคะมีการเคลียร์ทุกข้อค่ะที่มีการเข้าใจผิดกันทั้งประเทศแล้วก็มีการฉะณวัฒน์แล้วก็มดดำด้วยนะคะหลังออกมาซัดกามินงานนี้บอกเลยว่าขยี้กลับเป็นข้อๆมีคดีพลิกค่ะโดยทางด้านสาวโจมนทานีตันติสุขนะคะนักเขียนแล้วก็นักวิทยากรการเงินค่ะนั้นได้ออกมาเริ่มเปิดประเด็นนี้นะคะโดยการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะที่ต้องการชี้แจงปมของกามินแล้วก็แน็กที่ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงนะคะอย่างกามินค่ะกำลังโดนฝูงไฮยีน่าเนี่ยฉีกเนื้อเหยื่อโดยโจมนทานีนะคะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าขอเตือนทุกคนตรงนี้นะคะหยุดปั่นกระแสรุมด่าผู้หญิงด้วยข้อกล่าวหาผิดๆได้แล้วเหมือนสื่อและสังคมกำลังสนุกสนานกับการรุมเหยียบฝ่ายหญิงให้จมธรณีราวกับฝูงไฮยีน่าฉีกเนื้อเหยื่อทั้งที่มันเป็นข้อกล่าวหาผิดๆที่ถูกตีตกไปแล้วคลิปนี้พี่โจทำลง ติ๊กต็อก หลังจากได้เจอหน้าและได้ถามหาคำตอบจากปากของฝ่ายชายเองพี่โจถามเขาเองและเขาตอบเองด้วยซ้ำการที่ผู้ชายทั้งวงการมารุมเหยียบผู้หญิงที่เคยรักให้มิดเงยหัวขึ้นมาไม่ได้มันอัปลักษณ์จนเกินไปค่ะบทสุดท้ายในคลิปที่พี่โจบอกไปแบบนั้นเพราะเป็นการคุยจบใหม่ๆคืนวันที่หกกันยายนพี่โจอยากให้ความทรงจำที่แสนดีปิดฉากลงได้แบบสวยงามไม่ทำร้ายใครจึงเขียนแบบเป็นกลางและเป็นธรรมให้กับทั้งกามินและชาลีแต่ความเป็นจริงที่ตามหลังมามันโหดร้ายกว่าที่คาดไว้และยิ่งมาถึงตอนนี้ยิ่งเล่นกันถึงขั้นไร้มนุษยธรรมปลหนึ่งขอเพิ่มคนไทยหลอกง่ายกามินไม่เคยพูดนะคะเพื่อนของผู้ช่วยฝ่ายชายพูดปลสองขอเตือนคุณสนธิลิ้มอย่าเล่นประเด็นเหยียบย่ำผู้หญิงด้วยข้อกล่าวหาอันเป็นเท็จจากข้อมูลที่ได้รับมาแบบเอียงข้างเลยค่ะเช็คข้อเท็จจริงดีๆก่อนค่ะอย่าสร้างเวรสร้างกรรมให้กับเหยื่อเลยปลใครจะมาท้าชนกับเจ้เรื่องนี้แม่ควายแหลกเตรียมทำใจไว้ด้วยโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณโจมนทานีค่ะพิธีกรนักเขียนดังแล้วก็นักวิทยากรคนดังนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอนั้นค่ะได้มีการเข้าประชุมกับแน็กชาลีที่คูบอนบ้านของแน็กนะคะพร้อมด้วยต้อมอินดี้พี่โจลูกพีทออฟแล้วก็เฮียเอ็กซ์ซึ่งในคลิปนะคะสรุปประเด็นที่แน็กชาลีเนี่ยได้มีการตอบคำถามเรื่องกามินโดยคุณโจนะคะได้เริ่มต้นโพสต์ระบุเนื้อหาสิบข้อดังนี้ค่ะหนึ่งกามินทำไฟไหม้บ้านเพื่อขโมยของความจริงจากปากชาลีไม่มีการขโมยของใดๆทั้งสิ้นสองกามินหลอกเอาเงินชาลีจนหมดตัวสามสิบล้าน ความจริงจากปากชาลีไม่ถึง สามสิบ ล้าน เป็นค่าจ้างทำงานที่ลูกค้าทยอยจ่ายเป็นงวด ยังไม่ถึงดีลจ่าย แต่ชาลีมีน้ำใจควักเงินส่วนตัวจ่ายให้กามินเอง หมดตัว ความจริงจากปากชาลี เงินค่าจ้างไม่ถึง สามสิบ ล้าน และชาลีไม่ได้หมดตัว แต่บริษัทจะขาดสภาพคล่อง ส่วนทรัพย์สินชาลียังมีอสังหาริมทรัพย์ แต่ยังไม่ได้ขาย สาม กามินท้องไปทำแท้ง ความจริงจากปากชาลีไม่จริง ไม่มีชาลีไม่เคยพูด สี่ ชาลีไล่กามินออกจากบ้านให้ขนกระเป๋าออกไปเอง ความจริงจากปากชาลีไม่จริง มีการพูดคุยตกลงแล้วว่ายุติความสัมพันธ์ สิบแปด สิงหาคม โดยชาลีให้รถไปส่ง ห้า ชาลีต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล ความจริงจากปากชาลีไม่จริง สัญญาสินค้าหลายตัวสิ้นสุดแล้ว เงินจำนวนมากที่จ่ายไปคือค่าจ้างทำงานของกามิน ที่ชาลีดูแลให้ด้วยเงินส่วนตัวของเขาเอง หก ชาลีไม่รับสินค้าหลายตัวเพื่อเคลียร์ปัญหาค้างคาให้จบก่อนกามินกลับเกาหลี ความจริงจากปากชาลีจริง เจ็ด กามินหึงหวงชาลี ความจริงจากปากชาลีจริงแปด ห้องคุกกี้อ้างว่ารู้จักชาลี และได้ข่าวชาลี ความจริงจากปากชาลีไม่จริงเลย ชาลีไม่เคยรู้จักคุกกี้ ไม่เคยดูด้วยซ้ำ จะส่งข่าวบอกได้ยังไง เก้า แนนไอดอลคือคนสนิทชาลี และรู้ข้อมูลจากชาลีเพื่อนำไปส่ง host ต่างๆ ความจริงจากปากชาลีไม่จริง ชาลีไม่เคยรู้จักแนน และที่ฝากข้อมูลไปคืนนั้น เบสยังกำชับว่าให้เอาไปให้พี่โจ ไม่เคยบอกให้แนนนำไปบอก host ต่างๆ สิบ เบสคือหนอนคูบอลเป็นทำลายกามินตัวจริง ความจริงจากปากชาลีและเบสไม่จริงหลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณโจมนทานีค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความถึงความตั้งใจของแน็กนะคะ ที่อยากสื่อสารกับแฟนคลับสี่ข้อว่า สิ่งที่ชาลีอยากสื่อถึงแฟนคลับที่รักชาลีและกามิน หนึ่ง ชาลีอยากจบปัญหาแบบ เอฟ ซี ห้ามตีกัน สอง ชาลีไม่ต้องการมีปัญหากับกามินใดๆทั้งสิ้น แต่ที่สำคัญที่สุด หนึ่ง เอเจนซี่ที่ดึงคนที่ชาลีใช้เวลาทุ่มเทปลุกปั้นมา มันเป็นการกระทำที่หักหลังไม่ให้เกียรติและเอาเปรียบกันเกินไป ทุกคนไม่ควรสนับสนุน สอง อย่าเล่นประเด็นเชื้อชาติ เพราะชาลีจะต้องแบกรับปัญหาเวลาเอาน้องๆมาทำงาน สาม ชาลีไม่เคยให้ความสำคัญกับแฟนคลับกลุ่มไหนคนไหนเป็นพิเศษ หรือให้อภิสิทธิ์กว่า ชาลีจะระวังเรื่องตรงนี้มาก และระวังมาโดยตลอดจึงรักษาระยะห่างเสมอ สี่ ชาลีทุ่มเทความรักการดูแลการเงินให้กับกามินจริงๆ ไม่ขาดตกบกพร่อง สุดท้ายทุกฝ่ายทั้งชาลีกามินและฝั่ง เอฟ ซี ทุกฝั่งต้องไม่ออกมาพูดกดดันกัน จนใครต้องออกมาปกป้องตัวเอง ให้ถอยคนละก้าวแล้วทุกอย่างจะจบลงด้วยดีพร้อมกับความทรงจำที่ดี และอย่างไรก็ตามนะคะ ความเดือดค่ะก็ต้องบอกว่ายังไม่จบเท่านี้นะคะ เมื่อทางด้านของคุณโจเองค่ะ ก็ยังได้ออกมาเปิดเผยข้อความแก้ต่างนะคะ ในปมของเจ้าพ่อนางงามอย่างบอสณวัฒน์ค่ะ ที่ได้ออกมาไลฟ์เดือดถึงกามินและก็แน็กว่าค่าตัวแพงมากไลฟ์ละหนึ่งล้านบาท และณวัฒน์นะคะก็ยังมีการโพสต์ข้อความว่ากามินเนี่ยควรสำนึกบ้างโดยคุณโจนะคะได้มีการโพสต์ข้อความนี้ถึงบอสณวัฒน์ว่า บอสณวัฒน์อ้างถึงค่าตัวไลฟ์ขายของหนึ่งล้าน กามินไม่สำนึกบุญคุณ แล้วคนก็มารุมด่ากามิน งกโลภแต่บอสไม่ได้พูดถึงว่าหนึ่งล้านคือค่าตัวรับงานคู่ค่ะ ต้องแบ่งให้ฝ่ายชายเกินครึ่งด้วย ซึ่งก็แฟร์แล้ว น้องไม่ใช่คนได้หนึ่งล้านนะ ยังไม่พอบอสมาพูดว่ากามินบอกคนไทยหลอกง่าย ให้คนตื้นเขินมารุมด่ากามินก๊อกสองแต่พอมีคอมเมนต์ขึ้นมาว่ากามินไม่ได้พูด บอสก็ทำเป็นพูดว่าเออไม่ได้พูดก็ไม่ได้พูด แล้วข้ามไปเรื่องอื่นเลย แต่น้องถูกฝูงซอมบี้รุมกระทืบคาไลฟ์ไปแล้ว โดยคนพูดก็ไม่แก้ความเข้าใจผิดให้ และไม่ขอโทษ ความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน และคุณโจนะคะก็มีการโพสต์อีกครั้งว่าดูคลิปนะคะ คุณมดดำน้องชายคุณ ตอบชัดเจนแล้วว่าค่าปรับไม่มีค่ะ เพราะสัญญาหมดแล้ว อย่าเอามาเล่นเพื่อเหยียบแฟนเก่าของน้องชายอีก ส่วนเรื่องภาษีบริษัทน้องชายคุณหักภาษีนะที่จ่ายไปแล้ว และน้องคุณก็บอกเองว่าสอนแฟนคำนวณภาษีให้ด้วย กามินต้องจ่ายทั้งภาษีเกาหลีและภาษีไทยค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะ หลังคุณโจค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดแบบนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของบอสณวัฒน์เองค่ะ ก็ยังมีการโพสต์คลิปวิดีโอของแน็กนะคะ ในวัยเด็กค่ะ ที่เขานั้นค่ะสามารถซื้อบ้านเนี่ยได้ตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ โดยแน็กชาลีนะคะได้มาออกรายการที่ณวัฒน์และก็มดดำค่ะเป็นผู้ให้สัมภาษณ์ด้วย ซึ่งณวัฒน์นะคะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความล่าสุดเอาไว้ว่าแน็กสมัยเด็กๆ แน็กเก่งตั้งแต่เด็กๆ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีอีกด้วย และงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวนะคะ ก็ต้องบอกว่ายังคงดุเดือดต่อเนื่องค่ะ ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ หลังบอสณวัฒน์นะคะ เห็นข้อความของคุณโจแล้วนั้นค่ะ เขาเนี่ยจะออกมา take action เคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกามินค่ะ แล้วก็แน็กค่ะ จะมีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือเปล่า ทั้งนี้นะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ